หนุ่มโพสต์เตือนอย่านั่งขัดสมาธิบนโต๊ะอาหารมันดูไม่แพงมันดูไม่สุภาพมันดูไม่มีมารยาทเอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอาเรื่องนี้มาพูดแบบ2มุมนะครับอ่ะเรื่องราวมีอยู่ว่าเรื่องราวเนี้ยมันเกิดขึ้นประมาณ 4-5 ปีแล้วมั้งปี62ได้ประมาณนั้นนะครับก็มีหนุ่มคนหนึ่งเอาภาพ บนโต๊ะอาหารในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะครับก็เป็นภาพที่ไม่เห็นหน้านะแต่เป็นผู้หญิงนั่งขัดสมาธิบนเก้าอี้บนโต๊ะอาหารในห้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาโพสต์เตือนว่าการนั่งขัดสมาธิบนโต๊ะอาหารโดยเฉพาะที่สาธารณะเนี่ยมันดูไม่สุภาพมันดูไม่แพงถ้าไม่รวยอ่ะก็ไม่ต้องทำตัวจนก็ได้อะไรแบบเนี้ยคือ พูดอย่างนี้ได้ด้วยหรอวะแล้วก็ส่งท้ายมีแฮชแท็กบอกด้วยนะถ้าพ่อแม่ไม่สอนเดี๋ยวผมสอนให้ครับเย็ดเข้มึงเป็นใครอะครับ อ่ะถ้ามองแบบสองมุมขอมองมุมเล็กๆของผู้ชายคนนี้ที่เอามาโพสต์ก่อนนะครับเขาก็อาจจะ มองว่าอยากให้ คนในที่สาธารณะเนี่ยทำตัวสุภาพมั้งอยากให้ดูมีมารยาทมีสุภาพแต่ขออนุญาตนะฮะ คนที่ไม่มีมารยาทนะมึงหรือเปล่า มึงเอาสิทธิ์ที่ไหนไปถ่ายรูปเขามาลงแล้วมาโพสต์ด่าเขาแบบเนี้ยไอ้บ้าก่อนที่มึงจะสอนมารยาทคนอื่นน่ะ มึงสอนมารยาทตัวเองก่อนไปด่าพ่อด่าแม่เขามึงเหมือนด่าพ่อด่าแม่ตัวเองเลยนะแต่จริงๆดูอย่างมึงนะครับ พ่อแม่อาจจะสอนแต่มึงไม่จำ ผู้ดีมาจากไหนเลือดหรูรวยมารยาทดีมาจากไหนไอ้บ้า เอามาพูดถึงมุมมองแล้วกันนะการที่เรานั่งกินข้าวหรือว่านั่งตรงไหนบนโต๊ะอาหารหรือตรงไหนก็ตาม จริงๆมันจะนั่งท่าไหนก็เรื่องของเขานะ มันไม่ได้ไปนั่งบนหลังคาบ้านมึงเนาะบางทีอ่ะเขาไปนั่งแดกข้าวบนหัวมึงหรือเปล่า ก็ไม่ใช่ถ้ามึงหนักเพราะเขานั่งบนหัวมึงโอเคมึงมาโพสต์ด่าเขาไม่ผิด อ่ะแต่ก็เข้าใจว่าบางทีเนี่ยบางทีมารยาทสังคมอ่ะเนาะ ก็นั่งให้สุภาพอย่างกรณีคุณพิธาไปประชุมกับผู้ใหญ่ไปนั่งไขว่ห้างจริงๆมันก็สุภาพมันแล้วแต่มุมมองคนมากกว่าว่ะ แต่ถามว่าที่สาธารณะที่ไอ้หนุ่มคนนี้มาพูดถึงอ่ะมันก็คือโต๊ะอาหารที่คนเขากิน กันทั่วไปคนทั่วไป มึงไม่ได้ไปนั่งอยู่ใน อะไรอ่ะในโรงแรมหรูอ่ะในรัฐสภาหรือว่ามันเป็นไม่ได้ไปนั่งแดกข้าวกับ อะไรดีวะชื่อพระวงศ์นี่หรอ ไม่รู้ คือนั่งเนี่ยนั่งท่าไหนที่เขาสบายก็เรื่องของเขาอ่ะถ้าเกิดว่านั่งในที่ประชุมอะไรแบบเนี้ยนั่งในอะไรที่แบบเขาเรียกว่ากาลเทศะมันมีอ่ะ มันก็โอเคนั่งให้มันสุภาพอันนั้นพอเข้าใจกูยังหา ข้อที่มึงมาด่าเขาไม่ได้แล้วว่ามึงจะถูกยังไงอะไรแบบเนี้ย เข้าใจปะ คือเขาจะนั่งท่าไหนมันก็ไม่ได้ไปนั่งมา ทำผลร้ายต่อชีวิตคนรอบข้างถ้าเขานั่งโต๊ะนั้นนะ แล้วเขาเอาขาไปก่ายคอไอ้โต๊ะข้างๆอย่างเงี้ยมึงมาด่าเขาได้ ไอ้บ้าเขาจะนั่งท่าไหนเรื่องของเขาเข้าใจเปล่าที่สาธารณะคือใครทำอะไรก็ได้ที่ไม่เดือดร้อนคนอื่นมึงเข้าใจให้ถูกด้วยแล้วมารยาททางสังคมมึงไปโพสต์ด่าเขาอย่างนั้นไม่ได้ เข้าใจป่ะนี่เขาฟ้องมึงได้เลยนะ อ่ะแต่ถามว่า มุมมองไอ้หนุ่มคนนั้นเนี่ยถ้านั่งให้มันดูเรียบร้อยมันก็ดูเรียบร้อยขึ้นแค่นั้นเองแต่ถามว่านั่งยังไงก็ช่างเถอะ ในที่ที่ควรจะนั่งให้มันเรียบร้อยกว่านั้นก็ไปนั่งแต่ว่าที่ตรงเนี้ยผมว่าในการกินข้าวในห้างในอะไรครอบครัว มันก็เรื่องของเขาอย่างที่ผมบอกอ่ะเขาไม่ได้เอาขาไปก่ายหน้าผากมึง เขาก็นั่งกินข้าวของเขา ชาวโซเชียลเนี่ยก็ เม้นไปทางเดียวกันผมจะมองสองมุมผมก็มองยากนะโซเชียลเขาก็ไปกระหน่ำปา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 ไอ้หนุ่มคนนี้ซะยับ ใครคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะว่าการนั่งกินข้าวในห้างหรือว่าในอะไรก็ตามที่มีคนอื่นมองเห็นเนี่ยถ้านั่งขัดสมาธิบนเก้าอี้อะไรแบบเนี้ยมันดูไม่สุภาพจริงๆหรอ ใครคิดยังไงไหนเม้นบอกผมหน่อยแล้วกันนะผมมองว่า มันก็ไม่แปลกอะไรนะ ถ้าไม่ไปก่าย ถ้าไม่ก่ายคอโต๊ะข้างๆว่าไหม แต่ถ้าคิดตรงข้ามกันไม่เป็นไรบางคนผู้ดีผู้ดีเกินไปก็อาจจะมองต่างกันคนเรามีความคิดต่างกันชอบต่างกัน ไม่ว่ากันแต่อันเนี้ยกระแสส่วนใหญ่มันก็ไปทางไหนก็ดูเอาเองแล้วกันนะใครคิดยังไงก็มาคอมเมนต์แล้วก็ <laughs> กดไลค์กด follow ให้เอ็มตัวแทนหมู่บ้านด้วยครับ